สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของเรานะคะ โอ้ย ขออภัยค่ะ ลาวพัฒนานะคะ โอ้ย หลงหวยค่ะ ลาวพัฒนานะคะ สูตรของหลานนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เจ้าแม่ก็ช่วงนี้นะคะ สายรูดที่รอดนะคะ ตัวรูดนะคะ เข้าสิบงวดติดนะคะ แต่ตัวเจาะนี่หลุดสองงวดนะคะแปดแปดนะคะ นางไม่ได้ให้กันเบิ้ลไว้นะคะ ที่จริงมันต้องให้แปดแปดหนึ่งหนึ่งด้วยเนาะ เป็นเบิ้ลของตัวเด่นนะคะ แต่นางไม่ไม่ค่อยให้นะคะ ไม่เคยให้แล้วก็ลองดูค่ะทุกคนนะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะล็อกกินเบิ้ลกินหามอีกบอเลี่ยงตองอีกบอนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนเนาะมาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบทยอยลงแนวทางให้นะคะ ทุกคนเด้อรีบทยอยทำรีบทยอยลงนะคะแอดก็ทำไม่ทันค่ะนอนค่ะเมื่อยคือกันค่ะ สลบสไลนะคะ สลบสไล <laughs> หมดแรงนะคะ หมดแรงค่ะทุกคนหมดแรงนะคะ โอ้ยสีสันชีวิตจังสิละค่ะ นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ โดนไปก็ขออภัยเนาะหลาย ๆ ท่านก็ได้กันไปนะคะ สายลูดนะคะ โอ้ยสายลูดได้ก็ดีใจน้ำค่ะ ไอเรามันก็สายสายบ้าสายบอ <laughs> สายบ้าสายโบนะคะ ดีใจด้วยนะคะอ้าเม็ดเดียวเราจะเข้าอีกไหมสูตรร้านจะเข้าอีกไหมนะคะ สวยมากเลยนะคะ ที่จริงน่าลุ้นมากเลยนะคะ สูตรร้านทุกคน ที่จริงสูตรหลานนี่น่าลุ้นมากเลยเนาะเนี่ยนะคะ ถ้าแปดหนึ่งถ้าเป็นเก้าแปดหนึ่งแล้วมึงเอ้ยเฮามีบ่เฮ้ยถ้าเป็นเก้าแปดหนึ่งมานี่จะจึ้งมากเลยนะคะหกเก้าแปดก็ได้นะคะหกเก้าแปดทำไมไม่ขึ้นบนเนี่ยแอดไม่เข้าใจเลยนะคะ เออถ้ามันออกมาแปดเออหกเก้าแปดหกจังสิบอกว่า เอฟซีบ่ทนจะสิขนเงิน ถ้ามันออกเก้าแปดหกนะคะ ทุกคนเนาะมันมาอยู่นะคะ แต่ว่ามันสลับตำแหน่งไปหมดไปข้างหน้าหมดเลยนะคะ เลขที่เราต้องการนะคะ ทุกคนเนาะเอานี่นะคะแปดหนึ่งของนางนะคะ ก็เข้าไปที่แปดนะคะ ผลหวยออกนะคะหนึ่งห้าหกเก้าแปดแปดนะคะร้อยวันพันปีนะคะเพิ่งมานะคะแปดแปดนะคะจากศาสตร์ระบุสี่ตัวนะคะหกเก้าแปดแปดนะคะสามตัวเก้าแปดแปดนะคะสองตัวหกเก้านะคะหกเก้านี่ก็ปัญหาโลกแตกเนาะแต่ว่าสวยมากเลยนะคะ ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าแปดเจ็ดเราไม่ได้นะคะแปดเจ็ดก็แบบอุ้ยแต่ว่าแอดเลงอะแอดเล็งอันนี้ไว้นะคะ ทุกคนแอดเล็งเอ่อหนึ่งศูนย์ไว้นะคะอุ้ยแอดละเล็งหนึ่งศูนย์ไว้เด้อ เออไม่ใกล้เลยนะคะ ก็ยังว่าแอดเล่งตัวใดไว้ไม่มาเลยนะคะเอาลองดูด้วยค่ะช่วงนี้ก็สายรูดที่รอดนะคะก็ขอให้เข้าทั้งตัวรูดตัวเจาะนะคะจะเด่นเอ่อบนก็ดีเด่นล่างก็ดีเด่นล่างนะคะจับตามองเลยนะคะจับตามองเอ่อ สิบล่างค่ะสิบล่างนะคะสูตรล้านนะคะแอดสังเกตมาสองงวดแล้วนะคะมันก็เพิ่งจะเข้าหรอกว่านะคะเพิ่งจะเข้าหรอกก็ดูดูเฉยๆนะคะทุกคนถ้าชอบด้วยก็คงจัดนะคะเอามาดูกันก่อนนะคะเด่นล่างหลานนะคะ เด่นล่างหลานนะคะให้ไปที่สามสี่ศูนย์เจ็ดนะคะวันที่สิบสี่นะคะ วันที่สิบสี่ให้ไปที่สามสี่ศูนย์เจ็ดค่ะนี่คือเด่นล่างหลานงวดก่อนนี่มาทั้งหลัก เอ่อหลักร้อยหลักพันนะคะหลักร้อยหรือว่าหลักสิบล่างนะคะทุกคนกอดคอกันมาเองเลยนะคะสี่ตัวนะคะมาเลยนะคะแต่ว่าไปตายเด่นบนวสัน เอฟ ซี ว่าเด่นบนนะคะช่วงนี้เด่นบนดันหลุดนะคะ เด่นบนดันหลุดนะคะนางให้สี่สามสี่ สามสี่ศูนย์เจ็ดค่ะวันนี้เด่นล่างนะคะแคปไว้เลยค่ะเด่นล่างสามสี่ศูนย์เจ็ดนะคะผู้ใดสิมานสิเฮงสิจึงสิปังเนาะนะคะกะว่าจะมาเอาแนวทางเอ่อลาวพัฒนานะคะมาหาขอคาปะทูเนี่ยเจอลาวพัฒนาสยบเลยค่ะ ว้ายออกไปแต่สั่งค่ะจ้ะ ไปเบาๆนะคะวันจันทร์นี่ยิ่งเข้าแห่งสีหลอกกินอยู่วันจันทร์นี่วันจันทร์ปราบเซียนเด้ค่ะวันจันทร์ปราบเซียนค่ะ เอานี่นะคะอันนี้เป็นเอ่อบนนะคะลองดูอีกสักงวดนะคะจะหลุดไหมถ้าหลุดก็คงจะได้ปรับสูตรเพิ่มอีกนะคะนางบอกนะคะห้าหกสองเก้านะคะยังไม่น่าใช้นะคะทุกคนยังไม่น่าใช้นะคะห้าหกสองเก้านะคะแต่ถ้ามาเต็มๆก็ลองดูนะคะห้าหกสองเก้านะคะอันนี้เป็นเด่นบนของนางนะคะมีเด่นบนเด่นล่างให้ เอฟ ซี นะคะเผื่อเอาไปจับคู่กับสูตรของ เอฟ ซี เนาะทุกคนเนาะ ลองดูค่ะอันนี้สูตรร้านนะคะรอให้เพิ่นแคปก่อนค่ะแม่ๆเพิ่นแคปเพิ่นเขียนบ่ทันเนาะ ช่องของแอดนะคะก็จะมีชุดสรุปให้อีกนะคะชุดสรุปให้อีกค่ะทุกคน โอ้ เปิดอันนี้อยู่มันก็ยังห่อนเนาะค่ะเนาะ สงสัยต้องเปิดพัดลมเพิ่มนะคะ เอาไปกันมากันเลยนะคะกับแนวทางของหลานนะคะงวดประจำวันที่นะคะงวดประจำวันที่เอ่อสิบสี่นะคะวันจันทร์ที่สิบสี่นะคะทุกคนมาดูกันเลยนะคะเอาใกล้วันเกิดเจ้าแม่แล้วนะคะห่วยคือเป็นตามาทีเนาะหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่ เป็นตาอัดเถอะล่ะอ้าวนางให้ตัวเดิมนะคะทุกคนสูตรล้านนะคะให้ไปที่แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งค่ะแปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็หนึ่งแปดนะคะมาดูชุดสามตัวบนนะคะให้ไปที่แปดหนึ่งสาม แปดสี่หนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดนะคะตัววินนะคะ ตัววินก็แปดสามหนึ่งนะคะหนึ่ง แปดสามหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะคะชุดสี่ตัวแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะคะสูตรนี้นะคะก็สูตรใหม่ล้านนะคะสิบสามงวดนะคะหลุดสามงวดนะคะทุกคนเด่นนะคะศูนย์เจ็ดนะคะประกบกับ ประกบกับสี่ห้าหนึ่งแปดนะคะวินนะคะเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งแปดนะคะอันนี้ก็เป็น เป็นตัวใหม่นะคะเป็นตัวใหม่ซึ่งสำรองนะคะสูตรคงไม่เดินต่อแล้วหรือเปล่านะคะแอดก็ไม่กล้าออกเนาะเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าเอออย่าเพิ่งแอดว่าสั่นรอให้มันถึงที่สุดก่อนนะคะเพราะว่าเผื่อมันเดินนะคะเพราะว่ามันก็เดินมาหลายงวดติดนะคะก็ถือว่าเดินมาหลายงวดติดค่ะทุกคนนะคะแต่สูตรนี้ก็อันตรายค่ะสูตรที่เข้าสิบงวดแล้วนี่จะเดินยาวถึงกี่งวดนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะสูตรล้านค่ะแคปเลยนะคะให้ตัวเดิมนะคะให้ตัวเดิมค่ะทุกคนตัวเดิมเลยนะคะสำหรับของสูตรล้านนะคะ ให้ดูครบแล้วเนาะจะมีเด่นบนนะคะมีเด่นบนมีเด่นล่างนะคะแต่หลักร้อยของนางนี่แอดจะเอาไปใช้กับไอ้นั่นนะคะ หลักร้อยนี่เอาไปใช้กับหลักร้อยของแอดนะคะรอชุดสรุปเด้อใครที่รอหลักร้อยนะคะมาดูนะคะมาดูชุดวินสูตรล้านนะคะ เอฟ ซี จะได้เห็นสถิตินะคะโอ้อันตรายน่ากลัวอยู่ค่ะเอาวันจันทร์นี้ขอให้ปังอีกนะคะนี่นะคะแอดก็เริ่มนับนะคะตั้งแต่มันหลุดนะคะตั้งแต่มันหลุดมันก็กลับมาเดินดีอีกนะคะนี่ตั้งแต่มันหลุดไปนะคะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะช่วงนี้ก็เป็นตัวรูดนะคะนี่แอดก็เริ่มนับมาจากเนี่ยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบนะคะสิบงวดเลยนะคะสิบงวดเพราะว่า ตัวนี้นะคะสายรูดนะคะสายรูดตัวเด่นนะคะสถิติตัวเด่นตัววินนะคะทุกคนเนาะ แปดหนึ่งค่ะยังอยู่ที่แปดหนึ่งนะคะสูตรเก่าแปดหนึ่งสูตรนางใช้สูตรเก่าอยู่นะคะตอนนี้ยังใช้สูตรเก่านะคะสูตรใหม่ยังไม่ได้แตะต้องเลยนะคะแต่ว่ามี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเอาของเพิ่นล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดสังเกตเห็นสูตรใดนะคะก็ลองดูเด้อจ้ะลองสังเกตกันดูนะคะสังเกตเสร็จแล้วก็เอามาเผื่อแผ่แอดบ้างนะคะทุกคน เอามาดูสถิติไอสูตรใหม่นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูสูตรใหม่สูตรใหม่ก็เขียนสวยๆโอ้ยพูดไปด้วยตาก็จะปิดไปด้วยค่ะทุกคน โอ้ย ง่วงเหงาหาวนอนค่ะจ้ะนี่นะคะทุกคนนี่เนาะเป็นแนวทางนะคะแนวทางเอ่อเป็นเป็นเป็นสถิตินะคะสถิติตัววินนะคะสถิติตัววินสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่นี่ทำสำรองนะคะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะคะสูตรเก่ามันหลุดค่ะ เป็นสูตรเก่ามันหลุดนะคะก็เลยทำสำรองขึ้นมานะคะนางสำรองนะคะนางกลัวแบบว่าพอปุบปับแล้วคิดสูตรไม่ทันนะคะนางบอกไว้จังสี่เนาะพอลงสูตรใหม่ปุ๊บก็เดินดีเลยนะคะเดินมาจนถึงโหเจ็ดแปดงวดนะคะ เดินมาประมาณแปดงวดนี่แหละค่ะ แปดหรือเก้างวดวะแปดนะคะทุกคนแปดงวดนะคะแล้วก็มาหลุดนะคะงวดที่เก้างวดที่สิบก็หลุดติดต่อกันเลยนะคะงวดวันที่สิบเอ็ดนี่ก็ เด้งเอ้ยงวดวันที่เก้านี่ก็ งวดวันที่เก้านี่เด้งเนาะงวดวันที่สิบเอ็ดนี่หลุดนะคะนี่นะคะหลุดสามงวดแล้วนะคะหลุดสามงวดแล้วทุกคนวันที่สิบสี่นี่เจ็ดศูนย์หวยมากแล้วละวันที่สิบสี่นี่ เอาชนแอดก็คงมาแล้วล่ะค่ะ ชนเม็ดเดียวพอดีนะคะ ใจคอบดีแล้วแอดว่าสัน เอฟ ซี ว่าอ่าลองดูเด้อค่ะหวยแต่แอดว่างวดนี้มาแท้งวดนี้จอแตกแท้ว่าสันไอ้สูตรนี้นะคะ ถ้ามันประกบกันแบบเหมือนทุกครั้งก็คงจะดีนะคะ ทุกคน เอาลองดูเด้อเอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดู อันนี้ก็เป็นสูตรหลานนะคะ เป็นแนวทางของหลานให้ตัวเดิมเลยนะคะหวยบ่แม่นสามตัวสิแตกอยู่บ่ค่ะให้แนวนี้นางให้ตัวเดิมบางทีชอบมาสามตัวเลยนะคะ เอาลองดูนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ วันจันทร์นี้ก็ถือเป็นวันที่อันตรายอีกหนึ่งวันนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนยังว่าพวกแอดเอิญค่ะ ว้ายยังเป็นตะยานเด้อวันจันทร์สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาหมานหมานเฮงเฮงปังปังกันนะคะ สวัสดีค่ะสุขดีจ้า